ครับผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านตอนเช้าๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูชวนชมกันครับผม ชวนชมช่วงนี้ก็ กำลังติดเองครับผม ไม้เพิ่งติด ก็รออีก นานเลยนะครับผม น่าจะนานมากนานมาก ก็มีเช่นแบบนี้มาให้ดูนะเดิมๆนั่นแหละต้นเดิม ตัวนี้ก็เป็นม่วงลักษณะแบบนี้นะ ไม่ใช่ม่วง ไม่ใช่ม่วงลาตีนะอีกตัวหนึ่งก็ ประมาณนี้แหละก็สวยได้ประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้ก็จะ เป็นแดงในลักษณะแบบนี้ก็ ไม้ไม่มีชื่อหรอกไม้เหล่านี้ ตัวนี้จะเป็นคาร์เนชั่น ก็ต้นใหญ่ดีนะ เผื่อใครอยากลองไปเลี้ยงดูนะสามต้นนี้สองร้อยสี่สิบบาท ต้นนี้ กิ่งนี้จะเป็น เป็นเพชรตาแมวนะกิ่งนี้จะเป็นสีชมพูนะแล้วก็กิ่งหลักจะเป็นสีขาวสีขาวสีนวลแบบนี้ <coughs> นี่ไม้ต้นใหญ่นะ ต้นนี้สองร้อยครับต้นต้นนี้สองร้อยครับต้นนี้สองร้อยบาทนะ ต้นนี้เป็นไม้เสียบใหม่เพิ่งเสียบติดแล้วก็เสียบติดใหม่ๆ อันนี้จะเป็นสี อันนี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะ กิ่งเล็กๆนะกิ่งเล็กนะอันนี้กิ่งเล็กอยู่นะไม้กิ่งเล็กนะก็กิ่งที่โตก็มีกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่นะกิ่งห้าเนี่ยกิ่งนี้กิ่งหกกิ่งนี้ก็ มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ต้นนี้ก็แปดสีเช่นกันที่เคยทำเอาไว้อีกต้นหนึ่งคู่กัน แล้วกิ่งยังยังเล็กอยู่นะ ก็มาให้ดูไว้ก่อนเผื่อชอบสามร้อยต้นนี้ครับผมสามร้อย ก็ต้นนี้สามร้อยบาท ไม้ก็ยัง <laughs> ไม่มีไม้ ไม่มีไม้ครับผม ไม่ค่อยได้ดูแลฝนเพิ่งตกมาก็เริ่มเริ่มเริ่มจะ แทงใบใหม่ออกมา อันนี้ไม้ไม้ปล่อยทิ้งแล้วก็จะ ทิ้งใบหมดเลย ก็ทำให้ไม่สมบูรณ์ไม่สวย อันนี้ก็ต้นเล็ก ไม่ใช่ต้นเล็กหรอกกิ่งเล็ก ก็สวยอยู่นะจะได้เอาไว้ดูก่อน โอเคนะมาเท่านี้แหละครับผมเช้านี้เดี๋ยวตอนเย็นค่อย ค่อยมาดูกันว่าการตัดแต่งกิ่งชวนชมจะให้ได้ความไม่สวยทำกันแบบไหนครับผม เช้านี้ก็มาแค่นี้นะตอนนี้ก็เผื่อเผื่อรับนะก็พอพอได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่รับก็รอให้โตก่อน อยู่สามร้อยตัวนี้สองตัวนี้สองร้อยสี่สิบตัวนี้สองร้อยครับผม เช้านี้ก็มาแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณเลยครับผมสวัสดีครับ